เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากนะครับ นี้สวนสัมมะปี๋นะครับ บรรยากาศยามเย็น ลมหนาวกำลังมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบ้านดิน ทำเป็นร้านกาแฟนะครับ ป้ายสวน กลางวันไม่ถ่าย ถ่ายกลางคืนนะครับ จะมีมุมดอกไม้ให้ถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มทางเข้า สวนเราก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ป่าไม้ใหญ่ เป็นดงพยอม ฤดูนี้ก็เป็นฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมีเสียงจิ้งหรีด ที่บ้านเอิ้นแมงจีโปมนะครับ ก็จะเสียงดังเงียบๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็จะมีมุมให้นั่ง ตะเกียงนะครับ อันนี้ก็เป็นเงินดินนะครับ เป็นมุมร้านกาแฟ ที่ใช้ดินก่อสร้างนะครับ บรรยากาศด้านใน ที่นี่อำเภอเหล่าเสือโก้ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ ลูกเสือ บรรยากาศกำลังดีครับ ถัดมาก็จะเป็น ซุ้มนั่งเล่น ลมหนาวกำลังมาเลย ครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีมาก <laughs> แต่ร้านยังเปิดไม่ได้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเตาพิซซ่านะ ก็จะเป็นเตาดินครับ เสียงแมงจีโป่มนะครับ ช่วงเย็นๆมาบรรยากาศก็ดีอะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็แวะมาได้นะครับ อยู่ที่อำเภอเหล่าสะโกกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาศึกษาดูบ้านดินก็ได้ สอบถามได้ สอนฟรีครับ ไปสอนถึงที่ด้วย ถ้าใครทำไม่เป็นทำช่วย หรือมาเรียนรู้การสร้างที่นี่ก็ได้นะครับ ก็มีแผน แผนจะจะสร้างอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ก็รอเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนเนาะ แล้วก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเปิดร้านนะครับ เป็นร้านพิซซ่า แล้วก็กาแฟนะครับ นี่ก็บรรยากาศโดยรวมช่วงเย็นๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ลุงเครา <laughs> หน้าร้านก็จะประดับด้วยเคราฤาษีนะครับ เต็มเลย โอเคครับ บรรยากาศโดยรวม มีสะพานนะครับ ก็มีไฟประดับด้วย เดี๋ยวจะหาซื้อมาเพิ่ม โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้ชมคลิปหัวค่ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ช่วงเช้านี่คือหมอกหนามากนะครับ บรรยากาศดีโคตรๆ โอเคครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าบรรยากาศตอนเช้าจะเป็นยังไง